สหรัฐอเมริกาเทขายน้ำมันสำรองนำน้ำมันของตัวเองเข้าสู่ระบบมากขึ้นและไปขอฝั่งสหภาพยุโรรนะับเทขายน้ำมันสำรองนะหลังจากเล่นงานคว่ำบาตรรัสเซียสิ่งที่ตามมาก็คือทำให้ราคาน้ำมันตอนนี้ต่ำลงกว่า100ดอลลาร์ต่อบาเรนนะอยู่ที่ประมาณ94ดอลลาร์ต่อบาเรนแต่อย่างไรก็ตาม การดำเนินการในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองของสหรัฐอเมริกาครั้งนี้มันจะแก้ปัญหาได้เพียงชั่วข่าวเท่านั้นนะครับผมเรียนหุนส่วนว่าเตรียมพร้อมให้ดีราคาน้ํามันจะพุ่งสูงขึ้น สวัสดีครับมาพบก,กับผมเต้ศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศการต่างประเทศกําลังส่งผลกระทบกับเรานะครับโดยเฉพาะเรื่องของราคาน้ํามันที่ขึ้นขึ้น,นลงลงลง,ลงไม่เท่าไหร่แต่ขาขึ้นนะฮะก็ได้รับความเดือดร้อนกันท่วนหน้าเลยทีเดียว NGO ก็โร่ฟ้อง UN กล่าวหารัสเซียใช้การข่มขืนเป็นอาวุธทำรรสงครามนะครับสหประชาชาติกําลังได้ยินมากขึ้นเรื่อยๆต่อคำกล่าวอ้างเกี่ยวกับการข่มขืนและความรุนแรงทางเพศในยูเครนขณะที่เจ้าที่ระดับสูงรายหนึ่งบอกกับคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติในขณะที่ กลุ่มสิทธิประชาชนแห่งหนึ่งของอยูเครนกล่าวหารัสเซียใช้การข่มขืนเป็นอาวุธในการทำสงครามซึ่งล่าสุดวาลาดาเมียปูตินได้ปิดสำนักงานของ NGO ต่างๆนับสิบแห่งที่อยู่ในรัสเซียในขณะที่รัสเซียกล้าวกำลังหาทางที่จะล้มระเบียบโลกในการที่กอบมงาม <c oughs> สหรัฐอเมริกาปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียในยูเครนมีเจตนาเพื่อที่จะหยุด ระเบียบโลกที่ครอบงำสหรัฐอเมริกาจากคำชี้แจงของเซอร์เกย์ราฟลอฟนะครับรัตรีต่างประเทศของรัสเซียพร้อมกล่าวหาวอชิงตันแสวงหาอำนาจสูงสุดด้วยการกำหนดกฎเกณฑ์เฉพาะและละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจฮรรัสเซียก็รุตโต นะคกับ S&P ชี้มอสโกผิดนัดชำระหนี้บางส่วนแล้วนาะยกมอสโกเริ่มกระบวนการทางกฎหมายหากว่าถูกตะวันตกประกาศว่าพวกเขาทำผิดชำระหนี้จากการเปิดเผยของเอนทอนนาับรัมรีว่าการกระทรวงการกลังหลังจากที่ s t a n d a แอน o o พัวหรือบริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถือประกาศว่ารัเสเซียผิดนัดชำระหนี้บางส่วนเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา นะครับซึ่งก็มีการอ้างว่านะครับเซนดัตแอนด์พัวนะฮบ,บอกว่ารัสเซียจะทําการมีโอกาสจะผิดชําระหนี้รัสเซียก็บอกว่าถ้ามีการประกาศอย่งงางนั้นเมื่อไหร่นะครับก็จะมีการฟ้องร้องในเมืนองคดีตามกฎหมายทันทีเพราะไม่เป็นความจริงในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็มีการส่งเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับเลาะคาบสมุทรท่ามกลางความตึงเครียดในส่วนของเกาหลีเหนือกองทัพเรือบรรทุกนะครับ เครื่องบินโจมตี U.S.S. Abraham Lincoln นะครับกำลังปฏิบัติการอยู่ในน่านน้ำ้าบสมุทรของเกาหลีจากการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่สหรัฐอเมริกาหลังจากที่สื่อมวลชนเกาหลีใต้รายงานเกี่ยวกับการประจำการของกองเรือดํากล่านะครับท่ามกลางความตึงเครียดเกี่ยวกับการทดสอบขีปนาวุธของเกาหลีเหนือที่กำลังเกิดขึ้นในขณะที่นักศึกษาอินโดนีเซียเดือดหลังข่าว ลือสะพัดนะครับเลื่อนเลือกตั้งประธานาธิบดีนะครับเปิดทางวิโดโดอยู่ยาวตำรวจอินโดนีเซียยิงแก๊สน้ำตาและปืนฉีดน้ำแรงดันสูงเข้าสลายการชุมนุมของกลุ่ม,มศึกษาหลายพันคนที่ออกมาชุมนุมประท้วงในกรุงกาตานะครับท่ามกลางกระแสะข่าวลือแพร่สะพัดมานานหลายสัปดาห์ว่ารัฐบาลมีแผนจะเลื่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีออกไป และอาจจะเสนอแก้รัฐธรรมนูญเพื่อเปิดทางให้ประธานาธิบดีโจโกวิโดโดครองอำนาจยาวนะครับอินโดนีเซียมีกำหนดจะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีครั้งถัดไป2,424 24, ซึ่งวิโดโดจะมีสิทธิ์ลงสมัครเลือกตั้งเนื่องจากรักฐธรรมนูญอินโดนีเซียได้กำหนดเงื่อนไขาการดำรงตำแหน่งประธานาธิดนะบดีไม่เกิน2วาระนะรในขณะที่โอเปก ก็ปรากฏว่าดึงสติ UN เรื่องของการคว่ำบาตรรัสเซียเป็นไปไม่ได้ชดเชยส่วนที่ขาดหายไปนะครับโอเปกแจ้งกับสหภาพยุโรปอย่างเป็นทางการนะครับว่ามาตรการการคว่ำบาตรปัจจุบันและในอนาคตที่เล่นงานรัสเซียจะก่อเกิดคลื่นความช็อกทางอุปทานพลังงานที่เลวร้ายที่สุดหนนหนึ่งและเป็นไปไม่ได้ที่จะชดเชยพลังงานเหล่านั้นพร้อมกับส่งสัญญาณว่า จะไม่มีการผลิตเพิ่มนะครับในขณะที่ราคาน้ำมันของตลาดโลกตอนนี้ก็ปรากฏว่าจ่อหลุดที่94ดอลลาร์สหรัฐนะครับในขณะที่ทองขึ้นดาวโจนพุ่งที่ 413. จุดกังวลพันธบัตรของสหรัฐอเมริกาดีดตัวสูงขึ้นนะครับราคาน้ำมันขยับตัวลงราว4%นะครับ,บแบรนด์ปรับลดต่ำกว่า 100ดอลลาร์ต่อบาเรนจากการเปิดเผยของการระบายครังสำรองยุทธศาสตร์และจีดเดินหน้าล็อกดาวน์สกัดโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ส่วนวอลติทปิดลบหนักนะครับทองคําขึ้น3วันติดต่อกันก่อนที่มีการเผยแพร่ข้อมูลอัตราเงินเฟอ้อนะครับอันสำคัญในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เคงเป็นสัญญาณเตือนนะครับว่าตอนนี้ราคาน้ำมันลงเพราะว่าฝั่งสาภาพยุโรปเท นะครขายน้ำมันสำรองทั้งหมดในขณะที่รัสเซียซัดสหรัฐอเมริกาและเกาอังกฤษหนุนยูเครนนะครับสร้างหลักฐานเท็จให้้ลยมอสโกก่ออาชญากรรมสงครามรัสเซียออกมากล่าวหาสหรัฐอเมริกาและอังกฤษว่าพวกเขาช่วยผู้นำยูเครนสร้างข้อมูลอันเป็นเท็จเรื่องทหารรัสเซียสังหารหมู่พลเรือนของยูเครน เพื่อให้สื่อมวลชนทั่วโลกโหมกระพือข่าวใส่ร้ายมอสโกว่าก่ออาชญากรรมสงครามในขณะที่ภาวะจีนบุกฮะในส่วนของไต้หวันได้มีการออกคู่มือป้องกันพลเรือนแนะวิธีเอาชีวิตรอดหากเกิดสงครามกองทัพไต้หวันนะครับเผยแพร่คู่มือว่าด้วยการป้องกันพลเรือนฉบับแรก เพื่อให้ประชาชนได้ใช้เป็นแนวทางเอาตัวรอดในยามเกิดสงครามหลังปฏิบัติการรุกรานทหารของรัสเซียที่ทําต่ออยูเครนกระตุ้นให้ไตเปตระหนักถึงความจําเป็นที่จะต้องเตรียมรับมือภัยคุกคามจากจีนเช่นกันจีนยืนยันว่าไต้หวันเป็นดินแดนอธิปไตยของตนและไม่ปฏิเสธจะใช้กําลังทหารนำไต้หวันมาอยู่ภายใต้การปกครองอีกทั้งจะมีการยกกระดับกิจกรรมทางทหาร คมคู่ไทยเปอย่างต่อเนื่องในช่วง2ปีที่ผ่านมาในกัรคู่มือของไต้หวันให้รายละเอียดเกี่ยวกับการใช้แอปพลิเคชันสมาร์ทโฟนเพื่อหาหนทางหลบหนีระเบิดอาหารและน้ำดื่มรวมถึงวิธีการเตรียมอุปกรณ์ปฐมพยาบาลในกรณีฉุกเฉินด้วยในส่วนของประธานาธิบดีโจบไบเดนก็พยายามต่อสายคุณคุยกับประธานาธิบดีขอภายนายกกำตรีของอินเดียเพื่อพยายามที่จะลด การซื้อน้ํามันจาก,กรัสเซียนะครับเพื่อที่จะทําให้เงินดูเบิลนั้นต่ําค่าลงเพราะตอนนี้กําลังส่งผลกระทบต่อเงินของสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะเงินดอลลาร์ในขณะที่เซี่ยงไฮ้เริ่มผ่อนคลายล็อกดาวน์บางพื้นที่แล้วแม้ตัวเลขเคสใหม่ยังทะลุ2 5 0 0 0่รายเซี่ยงไฮ้นะครับเริ่มมีการผ่อนคลายล็อกดาวน์ในบางพื้นที่ นะครับตั้งแต่11เมษาย,ยนเป็นต้นไปแม้ยังจะพบเคสใหม่กว่า2 5 0 0 0รายทั้งนี้เพื่อให้เศรษฐกิจของเมืองเดินไปต่อได้นะครับหลังจะกักานกว่า2สัปดาห์อย่างไรก็ดีคณะกรรมการสาธารณสุขแห่งชาติย้ำว่านโยบายการกวาดล้างแบบดินามิกนะครับยังคงเลือกตัวดีที่สุดสำหรับมหานครใหญ่ที่สุดอีกทั้งยังเป็นศูนย์กลางทางการเงินของแดนมังกรแห่งนี้ ในเชิงปรากฏการณ์นะครับสหรัฐอเมริกาก็เดินเกมทุกอย่างนะทางเศรษฐกิจนะครับซึ่งให้ S&P นะครับกดดันที่จะบีบในเรื่องของความน่าเชื่อถือของรัสเซียว่ารัสเซียนั้นจะมีหนทางที่จะหยุดการชำระหนี้แล้วก็จ่ายการชำระหนี้นะไม่ตรงในรอบนะครับ100ปีนะครับซึ่งรัสเซียก็ทำการตอบโต้ว่า ถ้าเซนาร์แอนพัวทำเมื่อไรครัซึ่งเป็นบริษัทจัดความน่าเชื่อถือเนี่ยทำเมื่อไรเขาก็จะทำการฟ้องร้องบริษัทนี้ทันทีอย่างไรก็ตามสถานการณ์ในยูเครนจนถึงขณะนี้นะครับรัสเซียยังคงรุกอย่างต่อเนื่องนะครับในฝั่งของประธานาธิบดีนะครับเซเลสกี้นะครับผู้นำของยูเครนตอนนี้ก็พยายามที่จะเรียกร้องให้ฝั่งสหภาพยุโรปทงทุกวิถีทางในการคว่ำบาตร รัสเซียโดยเฉพาะเรื่องของพลังงานไม่ว่าจะเป็นก๊าซไม่ว่าจะเป็นพลังงานน้ํามันแต่อย่างไรก็ตามตอนนี้นะครับดูไบนะขอัยฮะทางกลุ่มโอเปกที่มีดูไบที่มีซาอุดิอาระเบียนะที่มีรัสเซียเป็นแกนนาก็ยืนยนัยนชัดเจนว่าการดําเนินการของสหรัฐอเมริกาและฝั่งสาภาพยุโรปที่เป็นการเทขาย น,น้ำมันสำรองเข้าสู่ระบบตอนนี้จะไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ในเชิงงานสังเคราะห์ขณะนี้นะครับสหรัฐอเมริกากำลังเสียเปรียบนะครับการแก้ปัญหาเรื่องของพลังงานนะครับตอนนี้ก็เทกันหมดแล้วนะครับก่อนหน้านี้สหรัฐอเมริกาได้ขอให้นะครับ ฝั่งเอเชียนั้นเทขายแต่ก็ทําให้ราคาน้ํามันลงเป็นการชู่กราวนะครับสำหรับครื่ังสํารองนะครับที่เก็บไว้ของแต่ละประเทศต่ตอมานะครับกล่องซื้อกลับมาอีกนะครับทำให้ราคาพุ่งสูงขึ้นไปขอเวเนซุเอลาอิหร่านเทนะครับขายน้ํามันก็เทมาได้น้ํามันก็ลงไปนิดหน่อยนะฮะแล้วก็กลับขึ้นมาอีกกล่าวนี้สหรัฐอเมริกาเทขาย น้ำมันสำรองนำน้ำมันของตัวเองเข้าสู่ระบบมากขึ้นและไปขอฝั่งสหราพะคโรปนะเทขายน้ำมันสำรองนะหลังจากเล่นงานคว่ำบาตรรัสเซีย สิ่งที่ตามมาก็คือทำให้ราคาน้ำมันตอนนี้ต่ำลงกว่า100ดอลลาร์ต่อบาเรนนะครับอยู่ที่ประมาณ94ดอลลาร์ต่อบาเรนแต่อย่างไรก็ตามการดำเนินการในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองของสหรัฐอเมริกาครั้งนี้มันจะแก้ปัญหาได้เพียงชั่วคราวเท่านั้นนะครับผมเรียนหุ้นส่วนว่าเตรียมพร้อมให้ดี ราคาน้ำมันจะพุ่งสูงขึ้นนะครับดังที่ o อเปกพลัสได้มีการเตือนหรือโอเปได้มีการเตือนนะครับเพราะกลุ่ม o p e ป p l u ัเป็นผู้ถือกรองน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดทางออกที่ดีที่สุดในเวลานี้นะครับก็ต้องหันไปใช้เรื่องของพลังงานไฟฟ้าแทนนะครับสำหรับรถยนต์ไฟฟ้านะครับซึ่งในฝั่งสาภาพยุโรปตอนนี้ก็มีการประกาศเร่งที่จะ ให้มีการใช้รถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นนะทำให้ตอนนี้ราคารถยนต์ไฟฟ้านั้นถูกลงอย่างต่อเนื่องในการบ,บริษัทต่างๆก็หันมาผลิตรถยนต์ไฟฟ้าจำนวนมากภายในประเทศไทยตอนนี้ก็มีโครงการถึงปี2,566 นะครับที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องของรถไฟฟ้าแต่สถานการณ์ระยะสั้นระยะกลางและ,ะยาวเกมนี้อีกยาวเลยละ่ะเปิดเกมกันขนาดนี้ฮะรัสเซียค่อยๆลุกคืบไปเรื่อยลุกคืบไปเรื่อยนะครับในสหรัฐอเมริกาก็ปรมามมทรัสเซียน่าจะลุกคืบได้เร็วกว่านี้น่าจะเสียจภ,ภายในไม่กี่วันแต่รัสเซียทําไมไม่ยอมลุกคืบ ตั้งข้อสังเกตนะครับล่าสุดก็มีรายงานว่าจะมีการทลายแหล่งทหารรับจ้างนะครับซึ่งมาจากต่างประเทศครั้งใหญ่แล้วก็จะมีการจับกลุ่มทหารรับจ้างครั้งใหญ่นะครับซึ่งก็ต้องดูฮะว่ารัเสเซียจะทําประสบความสําเร็จหรือไม่แต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแล้วนะครับฝั่งสหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปก,กําลังเสียเปรียบก่อนหน้านี้นะครับฝั่งสหภาพยุโรปฝั่งเนโตหรือนาโต ได้ทําสงครามในอิรักทําสงครามในซีเรียทําสงครามในอัฟกานิสถานปรากฏว่าแพ้รัสเซียมาโดยสถตลอดนะครับจนล่าสุดต้องมีการถอนกําลังออกจากทั้ง3ประเทศและกล่าวนี้ใช้ยูเกรนเป็นสมรภูมิเกมนี้ยิ่งเดินส่งผลกระทบไปทั่วโลก และที่สําคัญประเทศที่รับผลกระทบเป็นอันดับต้นๆหน,นีไม่พ้นสหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปนั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเต้ศักดิ์เจียมกิตวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ